พร้อมด้วยคุณ เวียงนฤมลครับบาทพิเศษพี่น้องเข้าสุขุมสุขคนครับ ผลงานก็ล่ำสักครู่ครับสักครู่เด้อ ไอ้ฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเฮาเฮาคนคือกัน
คันเว้าจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่นอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอายได้บ่
นี่ก็อายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ละเจ้าบ่หากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องเตือนสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตา
จังเป็นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายน้ำพี
ย อายหักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
ยังนะบ่ทันเว้าไหม เรว่าทางไทยเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามาพี่แน่
โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็ให้มาชมในรถของ revo นะครับเป็น 4 ประตูนะครับ วันนี้เราก็ติดตั้งกันหลายคันนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เรามา test เสียงกันหน้าร้าน วันนี้ร้านข้างๆไม่เปิดนะครับ วันนี้รถหลายคันเลยครับ ตั้งแต่เช้านะครับ ตก 20 กว่าคันนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้ก็ เป็นชุดนี้นะครับ โปรโมชั่น 49,900 บาทนะครับ เป็นชุดแบรนด์ X One Brand นะครับ ของแท้นะครับ ต้องเล่นแบรนด์ X นะครับ ครับคันนี้ sub bass เป็น 12 นิ้วนะครับ หลังเบาะนะครับเสียงกลางคู่หน้าเป็น 8 นิ้วนะครับ เป็นงานเปิดหน้าดอกนะครับแล้วก็คู่หลังนะครับ 6.5 นิ้วนะครับคันนี้แถมฟรีลำโพงกระจังหน้านะครับ แล้วก็แถมฟรีงาน damp foil อย่างดีเลย นะครับ เดี๋ยวพาไปดูในรูปแบบของการเปิดหน้าดอกกันนะครับ เปิดหน้าดอกนะครับ เป็นเปิดแบบไฟ 2 ชั้นมีตะแกรงนะครับ แล้วก็ตัว tweeter ก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ สวยงาม นะครับ power amp วางใต้เบาะ2ตัวนะครับ ก็จะมีขวาครอบนะครับกันเท้าเหยียบ นะครับ แล้วก็ตู้ sub นะครับ อยู่ทางด้านหลังนะครับ revo ก็จะขยับไม่เยอะนะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่ในการวางขาเรียกว่าสบายนะครับ แทบจะไม่รู้สึกเลยครับว่า ต้องขยับเบาะนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับ เข้าไปได้ที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound นะครับ สำหรับปี 64 นะครับ คิวก็ปิดรับคิวแล้วนะครับ คิวเต็มแล้ว ตอนนี้คิวจองได้อีกทีก็คือปี 65 นะครับ ก็รีบจับจองคิวกันนะครับ ปี 65 มกราคมกุมภามีนาเมษาเริ่มแน่นแล้ว นะครับ ถ้าชะล่าใจอีกที ถ้าไปจองช่วงปลายปีกว่าจะได้ทำก็คงจะ กลางกลางปีไปปลายปีอีกปีหนึ่งถึงจะได้ทำนะครับ ฉะนั้น จับจองคิวกันไว้แต่เนิ่นๆนะครับ อย่าใจร้อน ถ้าท่านใจร้อน ไปทำที่อื่นก่อน ท่านอาจจะ เจ็บมาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาจบมันจะหลายรอบนะครับ ฉะนั้นแนะนำนะครับ อดทนอดใจรอ นะครับ มีเงินก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาทำกันทีเดียวนะครับ จับจองคิวไว้ อดทนอดใจนะครับ ไว้เล่นกันดีๆทีเดียว จบดีๆทีเดียวดีกว่านะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ